สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพุธที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานรางวัล พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้ได้รับรางวัล บุคคลและองค์กรดีเด่นด้านการส่งเสริมสุขภาพ และอนามัยสิ่งแวดล้อม ประจำปี 2564 เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานรางวัล Princess Health Award ประจำปี 2564 วันนี้เวลา 14:12 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนำผู้ได้รับรางวัลบุคคลและองค์กรดีเด่น ด้านการส่งเสริมสุขภาพ และอนามัยสิ่งแวดล้อม ประจำปี 2564 เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานรางวัล Princess Health Award ประจำปี 2564 ดังนี้ ศาสตราจารย์ประสิทธิ์วัฒนาภา คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานรางวัลบุคคลดีเด่นประเภทบริหาร นายเมธาทรงธรรมวัฒน์ นายแพทย์เชี่ยวชาญโรงพยาบาลอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานรางวัลบุคคลดีเด่น ประเภทวิชาการ นางสาวนภวรรณ กาญจนวรรณ รองผู้ว่าการบริหารการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ในฐานะผู้แทนการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานรางวัลองค์กรดีเด่น ในโอกาสนี้ผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขและกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย องคมนตรีเป็นประธานประชุมความร่วมมือและสนับสนุนทางวิชาการ ระหว่างมูลนิธิโครงการหลวงกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วันนี้เวลา 9:30 น.ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี ในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง เป็นประธานการประชุมความร่วมมือและสนับสนุนทางวิชาการระหว่างมูลนิธิโครงการหลวงกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้ โดยมีนายวีรพลทองมาอธิการบดี ผู้บริหาร คณาจารย์ อาสาสมัครมหาวิทยาลัยแม่โจ้เข้าร่วมประชุม โดยกรอบความร่วมมือคือการวิจัยพัฒนาพันธุ์พืชและเทคโนโลยีตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำ ในรูปแบบชุดวิจัย ทั้งการผลิตพืชสมุนไพร ไม้ผล ไม้ดอก การพัฒนาด้านวิศวกรรม และอุตสาหกรรมการเกษตร อาทิ การออกแบบพัฒนาโรงอบพลังงานแสงอาทิตย์ ร่วมกับระบบให้ความร้อนเสริม ควบคุมแบบอัตโนมัติด้วยเทคโนโลยี IoT การพัฒนากระบวนการอบแห้งสมุนไพรชาดอกไม้ และการพัฒนากระบวนการผลิตยาสมุนไพรคุณภาพสูงครบวงจรด้วยโรงเรือนอัจฉริยะ นอกจากนี้ยังมีแผนการถอดบทเรียนการจัดการของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงทุ่งหลวง และศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่แฮ พื้นที่ส่งเสริมของโครงการหลวงที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ร่วมดำเนินงานมาตั้งแต่ต้น ซึ่งมีผลสำเร็จเด่นชัดในด้านเศรษฐกิจสังคม สามารถพึ่งพาตนเองได้ตามแนวทางพระราชทาน ซึ่งจะนำไปสู่การประยุกต์ใช้พัฒนาพื้นที่อื่นต่อไป ในช่วงบ่ายองคมนตรีเดินทางไปยังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ในการนี้เป็นประธานการประชุมความร่วมมือและสนับสนุนทางวิชาการ ระหว่างมูลนิธิโครงการหลวงกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยมีศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์นิเวศ นันทจิต อธิการบดี ผู้บริหาร คณาจารย์ อาสาสมัคร มหาวิทยาลัยแม่เชียงใหม่ เข้าร่วมประชุม มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นอีกหนึ่งสถาบันการศึกษาสำคัญที่ร่วมดำเนินงานกับโครงการหลวง ตั้งแต่เริ่มโครงการ ระยะแรกเป็นการสนับสนุนองค์ความรู้วิชาการด้านการเกษตรและเลี้ยงสัตว์ รวมทั้งมีการศึกษาวิจัยเพื่อเศรษฐกิจทดแทนฝิ่น ความร่วมมือได้พัฒนาต่อยอดอย่างต่อเนื่อง อาทิ การพัฒนาผลิตภัณฑ์แปรรูป การวิจัยและพัฒนากาแฟบนที่สูง จนกลายเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญ อีกทั้งร่วมมือด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อม เพื่อลดปัญหาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศและก๊าซเรือนกระจก นอกจากนี้ยังสนับสนุนพื้นที่ในบริเวณของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพื่อเป็นจุดศึกษาเรียนรู้ และจำหน่ายผลิตภัณฑ์ รวมทั้งสนับสนุนการยกระดับสถาบันเรียนรู้โครงการหลวง เพื่อเป็นประโยชน์ทั้งต่อชาวไทยและชาวโลก มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบเงินและสิ่งของพระราชทานให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ วันนี้ณบ้านเลขที่ 126 หมู่ 19 บ้านโนนสูง ตำบลกระแซง อำเภอกันทราลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญเงินและสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจ โดยมีนายสำรวยเกตกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีมอบเงินและสิ่งของพระราชทานแก่นางวรสินสิริอายุ 59 ปี ซึ่งบ้านที่อยู่อาศัยประสบอัคคีภัยเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2564 ได้รับความเสียหายทั้งหลัง สาเหตุจากไฟฟ้าลัดวงจร ครอบครัวนี้มีผู้อาศัยทั้งหมด 3 คน ประกอบอาชีพทำนา มีรายได้ประมาณ 2,000 บาทต่อเดือน และมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนละ 300 บาท การได้รับเงินและสิ่งของพระราชทานยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น โอกาสนี้หน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษอาทิสำนักงานเหล่ากาชาดชมรมแม่บ้านมหาดไทยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่ว่าการอำเภอกันทรลักษณ์และองค์การบริหารส่วนตำบลกระแซงตลอดจนกำนันผู้ใหญ่บ้านได้มอบเงินและสิ่งของเครื่องใช้เพื่อบำรุงขวัญสร้างกำลังใจแก่ครอบครัวผู้ประสบภัยอีกด้วย จังหวัดต่างๆจัดพิธีทอดผ้าป่าสมทบโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยประจำปี 2564 วันนี้เวลา 9 นาฬิกาที่วัดอุดมธานีพระอารามหลวงอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกนายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าสมทบโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยประจำปี 2564 ทั้งนี้เพื่อนำปัจจัยโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งขึ้นเพื่อบำรุงการศึกษาเผยแผ่พุทธธรรมแด่พระสงฆ์และสามเณร ปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานพระราชปณิธานโดยทรงสนับสนุนโครงการอย่างต่อเนื่องเพื่อการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป โดยในปี 2564 ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานผ้าไตรจำนวน 77 ไตรสำหรับเป็นองค์ประกอบทอดผ้าป่าทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค การทอดผ้าป่าในครั้งนี้มียอดเงินบริจาคเพื่อโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบโครงการรวมจำนวน 369,364 บาท ที่วัดชัยมงคลพระอารามหลวงอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนายภัครธรเทียนชัยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าสมทบโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยประจำปี 2564 โดยมียอดเงินบริจาคเพื่อโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบโครงการรวมจำนวน 1,740,000 19,702 บาท 50 สตางค์ ทั้งนี้ในการประชุมมหาเถรสมาคมมีมติให้วัดทั่วประเทศจัดพิธีทอดผ้าป่าสมทบโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยในวันที่ 13 ตุลาคมของทุกปีนับตั้งแต่ปี 2562 เป็นต้นมา ซึ่งปีนี้กำหนดดำเนินการระหว่างวันที่ 13 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน 2564 วันนี้ที่วัดเจียงอีศรีมงคลวรารามพระอารามหลวงอำเภอเมืองศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษนายวัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าสมทบโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยประจำปี 2564 โดยมียอดเงินบริจาคเพื่อโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบโครงการรวมจำนวน 804,555 บาท โครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยนี้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2547 และพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนปฐมฤกษ์เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 2547 เพื่อสนับสนุนพระสงฆ์และสามเณรให้มีโอกาสศึกษาพระพุทธศาสนาชั้นสูงจากสถาบันพระพุทธศาสนาในประเทศไทย อาทิ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย และกองบาลีสนามหลวง เพื่อให้พระสงฆ์และสามเณรได้ศึกษาพระธรรมวินัยอย่างลึกซึ้งแตกฉาน และสร้างความร่มเย็นในสังคม ด้วยการมีหลักพุทธธรรม รวมทั้งจะลงพระพุทธศาสนาให้เป็นหลักทางจิตใจและความคิดของประชาชน วันนี้ที่พระอุโบสถวัดโพชัยพระอารามหลวงอำเภอเมืองหนองคายจังหวัดหนองคาย นายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าสมทบโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยประจำปี 2564 โดยมียอดเงินบริจาคเพื่อโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบโครงการรวมจำนวน 663,359 บาท จังหวัดต่างๆจัดพิธีรับมอบเงินพระราชทานให้แก่โรงเรียนที่จัดตั้งโรงพยาบาลสนามศูนย์พักคอยและสถานที่กักตัวเพื่อรองรับผู้ป่วยโรคโควิด -19 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานเงินเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของวัดโรงเรียนสถาบันอาชีวศึกษามหาวิทยาลัยและหน่วยงานของเหล่าทัพทั่วประเทศที่จัดตั้งโรงพยาบาลสนามศูนย์พักคอยสถานที่กักตัวและฌาปนกิจในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เมื่อวานนี้ที่โรงเรียนวัดใหญ่ชัยมงคลภาวนารังสีอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานายวีรชัยนาคมาศผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานในพิธีมอบเงินพระราชทานให้แก่โรงเรียนที่ปรับสถานที่จัดตั้งเป็นโรงพยาบาลสนามสถานที่กักตัวหรือศูนย์พักคอยเพื่อรองรับผู้ป่วยโรคโควิด -19 ซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจแล้วเมื่อมีการส่งคืนพื้นที่และอาคารสถานที่แต่ละแห่งอาจมีภาระต้องชำระค่าสาธารณูปโภคและค่าใช้จ่ายซ่อมแซมปรับปรุงอาคารให้คืนสู่สภาพเดิมเพื่อจัดการเรียนการสอน โดยดำเนินการตามหลักเกณฑ์การจัดสรรเงินและการใช้จ่ายเงินพระราชทานสำหรับจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีโรงเรียนจำนวน 12 แห่งรวมเป็นเงิน 752,250 บาท วันนี้ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 1 อำเภอเมืองฉะเชิงเทราจังหวัดฉะเชิงเทรานายไมตรีไตรติลานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานในพิธีมอบเงินพระราชทานจำนวน 311,040 บาทให้แก่โรงเรียน 7 แห่งในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราที่ปรับสถานที่จัดตั้งเป็นโรงพยาบาลสนามสถานที่กักตัวหรือศูนย์พักคอยเพื่อรองรับผู้ป่วยโรคโควิด -19 สำหรับชำระค่าสาธารณูปโภคและค่าใช้จ่ายซ่อมแซมปรับปรุงอาคารให้คืนสู่สภาพเดิมเพื่อจัดการเรียนการสอนประกอบด้วยโรงเรียนวัดบ้านนาประชาชนรังสฤษดิ์ โรงเรียนวัดสายชนณรังสี โรงเรียนวัดจระเข้น้อยโรงเรียนวัดพรหมสุวรรณโรงเรียนสิทธิสุนทรอุทิศโรงเรียนสุเหร่าแครายและโรงเรียนหมอนทองวิทยา จิตอาสาพระราชทานในพื้นที่จังหวัดสกลนครร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์สนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่มีพระราชประสงค์ให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าทำความดีเพื่อส่วนรวม วันนี้ที่จังหวัดสกลนครนางจุรีรัตน์เทพอาจผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนำข้าราชการเจ้าหน้าที่ภาครัฐภาคเอกชนจิตอาสาพระราชทานและประชาชนรวมกว่า 400 คน ร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์กำจัดผักตบชวาวัชพืชและปลูกต้นอินทนิลน้ำบริเวณดอนลังกาแหล่งน้ำหนองหานตำบลธาตุเชิงชุมอำเภอเมืองสกลนครในโครงการชาวสกลนครรักหนองหานซึ่งเป็นโครงการที่ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสกลนครสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสกลนคร สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสกลนครองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะปัญหาวัชพืชและผักตบชวาที่ทำให้น้ำเน่าเสียกีดขวางการไหลระบายของน้ำและทำให้แหล่งน้ำตื้นเขินรวมถึงการประกอบอาชีพประมงของคนในชุมชน กิจกรรมดังกล่าวเป็นการรวมกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมแหล่งน้ำสาธารณะ เพื่อใช้ประโยชน์ร่วมกันอย่างยั่งยืนสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่มีพระราชประสงค์ให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าทำความดีเพื่อส่วนรวม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์แก่โรงพยาบาลหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 วันนี้ที่โรงพยาบาลหล่มสักอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นายศักรินทร์ ธนเกียรติสกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลหล่มสักเป็นประธานในพิธีรับมอบเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์จำนวน 3 เครื่องเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์ที่พระราชทานในครั้งนี้เป็นเครื่องที่สภากาชาดไทยร่วมกับคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและศิษย์เก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยดำเนินการผลิต โดยสภากาชาดไทยได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายผ่านกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆทั้งนี้จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่ยังคงทวีความรุนแรง ส่งผลให้จังหวัดเพชรบูรณ์กลายเป็นหนึ่งในพื้นที่ควบคุมสูงสุด โดยในอำเภอหล่มสักพบผู้ป่วยติดเชื้อโรคโควิด -19 สูงเป็นอันดับ 3 ของจังหวัดเพชรบูรณ์ โรงพยาบาลหล่มสักจึงมีบทบาทสำคัญในการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด -19 การได้รับพระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นและสำคัญในการช่วยชีวิตผู้ป่วยภาวะหายใจล้มเหลวหรือมีภาวะพร่องออกซิเจนเป็นการเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของผู้ป่วยได้มากยิ่งขึ้น สำหรับผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการให้ด้วยการบริจาคเงินสมทบกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆผ่านธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสวนจิตรลดาบัญชีกระแสรายวันเลขที่ 067 300 4873 ซึ่งเงินบริจาคสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนา หมายเลขโทรศัพท์ 024478585 จบข่าวในพระราชสำนัก ดิฉันสริศวภาเอกเอี่ยมศิลป์สวัสดีค่ะ